สวัสดีค่ะพบกับปูเป้หมอแว่นตาศาลายานะคะ วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจนะคะสำหรับคนที่เป็นปัญหาสายตาเอียง ค่ะ หลายๆ ครั้งนะคะที่มีคนเข้ามาวัดสายตาค่ะ แล้วมีปัญหาสายตาเอียง มักเข้าใจอยู่เสมอว่า ตัวเองขีดเส้นแล้วเบี้ยว ขีดเส้นแล้วเอียง จอดรถแล้วเอียง นอนตะแคงเล่นโทรศัพท์เยอะๆทำให้ตนเกิดเป็นปัญหาสายตาเอียง จริงๆ แล้วสายตาเอียงนะคะ เกิดจากความโค้งของกระจกตาค่ะ มีปัญหาไม่เท่ากันหรือผิดรูปไปนะคะ จึงทำให้เราเกิดปัญหาสายตาเอียง กรณีของคนที่เล่นโทรศัพท์เยอะๆนอนตะแคงเล่นโทรศัพท์ค่ะ ขีดเส้นเอียง หรือว่าจอดรถเอียงอย่างที่บอกมานะคะ ไม่ได้เกิดจากที่เขาใช้เป็นมีพฤติกรรมแบบนั้น แล้วทำให้สายตาเอียงนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะทราบได้ยังไงว่าเราเป็นปัญหาสายตาเอียงหรือไม่ ก็แนะนำให้เข้าไปวัดสายตานะคะ ที่ร้านที่เขาสามารถวัดสายตาได้นะคะ หรือพบจักษุแพทย์เพื่อให้เขาตรวจวัดสายตาค่ะ ในบางรายค่ะ ถ้าเป็นสายตาเอียงน้อยๆไม่ได้เป็นสายตาเอียงมาก ก็อาจจะไม่ค่อยมีผลกระทบเท่าไหร่นะคะ แต่สำหรับใครที่มีปัญหาสายตาเอียงเยอะๆค่ะ จะทำให้เขานะคะมีอาการมองไกลไม่ชัด มองใกล้ไม่ชัด เมื่อเวลาที่เราต้องใช้สายตาเยอะๆทำให้เรานะคะ ต้องเพ่งล้าตา ปวดตาปวดศีรษะค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาสายตาเอียง ควรตัดแว่นใส่สำหรับคนเป็นสายตาเอียงนะคะ กรณีเป็นสายตาเอียงสามารถเป็นร่วมได้ทั้งสายตายาวและสายตาสั้นค่ะ และสำหรับท่านใดที่อยากตรวจวัดสายตาฟรีไม่ว่าจะเป็นปัญหาสายตามองไกลไม่ชัด มองใกล้ไม่ชัด หรือไม่แน่ใจว่าตนมีปัญหาสายตาเอียงหรือไม่ แนะนำนะคะให้เข้ามาตรวจวัดสายตาที่หมอแว่นตาศาลายาได้ฟรีเลยค่ะ เปิดบริการทุกวันค่ะตั้งแต่9โมงครึ่งจนถึง2ทุ่มครึ่งเลยนะคะ แล้วพบกันนะคะที่หมอแว่นตาศาลายาค่ะ สวัสดีค่ะ